Audio Jungle.
โรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ มีเขตพื้นที่ให้บริการครอบคลุมตำบลโคกตะเคียน โดยประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ซึ่งโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยาเล็งเห็นถึงการประกอบอาชีพเป็นการแก้ปัญหาการว่างงาน และส่งเสริมความเข้มแข็งแก่เศรษฐกิจในชุมชน สามารถให้ประชาชนได้มีอาชีพที่มั่นคงและสร้างรายได้ โดยเน้นการบูรณาการให้สอดคล้องกับศักยภาพด้านต่างๆ มุ่งพัฒนาคนไทยให้ได้รับการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ และการมีงานทำอย่างมีคุณภาพ ทั่วถึงและเท่าเทียมกัน โรงเรียนโคกตะเคียนวิทยาจึงจัดตั้งโครงการสร้างการดี ซึ่งเป็นโครงการฝึกทักษะอาชีพในด้านต่างๆ ที่ผู้เรียนสนใจ โดยมีวัตถุประสงค์หลักดังนี้ 1. เพื่อพัฒนาฝึกทักษะการประกอบอาชีพภายในโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา 2. เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีสมรรถนะด้านทักษะอาชีพที่สอดคล้องกับบริบท 3. เพื่อศึกษาผลการมีรายได้ระหว่างเรียนของการประกอบอาชีพในรูปแบบการสร้างผลิตภัณฑ์ 4. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต่อการพัฒนาสมรรถนะด้านทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียนของนักเรียน การพัฒนากระบวนการพัฒนาผลงานสามารถแบ่งได้เป็น 6 ขั้นตอนตามกรอบแนวคิด PDCA ดังนี้ ขั้น Plan คือ ขั้นตอนที่ 1 การวางแผนการดำเนินงาน โดยกำหนดโปรแกรมการผลิต ผลิตภัณฑ์ จัดตั้งกลุ่มนักเรียนที่สนใจในกิจกรรมอาชีพต่างๆ อาทิ การทำร้านกาแฟ การสร้างผลิตภัณฑ์ทำสบู่ โดยมีครูที่มีความเชี่ยวชาญเป็นที่ปรึกษาในแต่ละกลุ่มอาชีพ ขั้นดู ประกอบด้วย 3 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 2 การจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างการพัฒนาสมรรถนะด้านอาชีพให้กับนักเรียน โดยนักเรียนและครูที่ปรึกษา ร่วมกันออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นพัฒนาความรู้ทักษะและเจตคติที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มอาชีพ ขั้นตอนที่ 3 ฝึกประสบการณ์เพื่อพัฒนาสมรรถนะด้านทักษะอาชีพให้กับนักเรียน โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในสถานการณ์จริง ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติและแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง เพื่อให้เกิดความชำนาญในการประกอบอาชีพ ขั้นตอนที่ 4 ปฏิบัติกิจกรรมด้านทักษะอาชีพ เพื่อหารายได้ระหว่างเรียนให้กับนักเรียน โดยดำเนินการประกอบอาชีพบาริสต้าร้านกาแฟ และการประกอบอาชีพการทำสบู่และขายสบู่ ขั้นเช็ค คือ ขั้นตอนที่ 5 สรุปผลการพัฒนาสมรรถนะด้านทักษะอาชีพ และการสร้างรายได้ระหว่างเรียน ของนักเรียนโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา ขั้น Act คือ ขั้นตอนที่ 6 ประเมินความพึงพอใจของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต่อการพัฒนาสมรรถนะด้านทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียน ของนักเรียนโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา ประกอบด้วย 1. ผู้รับบริการ 2. ครูที่ปรึกษากลุ่มอาชีพ 3. ผู้ปกครองนักเรียน จากการดำเนินงานทั้ง 6 ขั้นตอน ปรากฏผลที่เกิดขึ้น และผลการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ดังนี้ ผลการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ข้อที่ 1 โรงเรียนสามารถจัดตั้งกลุ่มอาชีพ และมีจำนวนนักเรียนเข้าร่วมทั้งสิ้น 30 คน ผลการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ข้อที่ 2 การพัฒนาสมรรถนะด้านทักษะอาชีพ พบว่าด้านความรู้ ผลการประเมินผู้เรียนในภาพรวมส่วนใหญ่อยู่ในระดับดี ด้านทักษะผลการประเมินผู้เรียนในภาพรวมส่วนใหญ่ระดับดี ด้านคุณลักษณะ ผลการประเมินผู้เรียนในภาพรวมอยู่ในระดับดีมาก ผลการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ข้อที่ 3 พบว่าการดำเนินงานสามารถสร้างรายได้ให้กับผู้เรียน โดยรายได้เฉลี่ยของทุกกลุ่มอาชีพเป็นจำนวนเงิน 3,506 บาท การดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ข้อที่ 4 มีผลการดำเนินงานดังนี้ ความพอใจของผู้รับบริการอยู่ในระดับดี ความพึงพอใจของครูที่ปรึกษากลุ่มอาชีพ ส่วนใหญ่อยู่ในระดับดี จุดเด่นของการประกอบอาชีพในสถานศึกษาของโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา เป็นการสร้างพื้นที่ที่สามารถให้นักเรียนได้พัฒนาสมรรถนะหลักทั้ง 5 ด้าน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ระหว่างเรียน รวมถึงเป็นพื้นที่ที่ให้นักเรียนกล้าแสดงออก และได้เรียนรู้ถึงกระบวนการการดำเนินการประกอบอาชีพ ทั้งนักเรียนที่มีส่วนร่วมกับชุมชน สร้างเครือข่ายร่วมกัน และพัฒนาอย่างยั่งยืนในการศึกษาของโรงเรียน เป็นรูปแบบการศึกษาที่ต่างจากแบบเดิม ที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ผ่านแค่การบรรยายผ่านตำราเรียน ครูถูกมองว่าเป็นแหล่งข้อมูลหลัก และนักเรียนเป็นผู้รับ ไม่ได้ปฏิบัติจริง ไม่ได้ลองผิดลองถูก เรียนรู้เฉพาะในห้องเรียน และภายในโรงเรียนไม่ได้นำมาใช้ในสถานการณ์จริง ภายนอกโรงเรียน หรือภายในชุมชนไม่ได้นำมาใช้จริง ในทางกลับกัน โครงการสร้างการดีของโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา ได้ส่งเสริมการปฏิบัติจริง สร้างรายได้ระหว่างเรียน ตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรสิ่งแวดล้อม มีส่วนร่วมกับชุมชน เป็นการพัฒนาระบบอย่างยั่งยืน ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของโครงการสร้างการดี และต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ และเพิ่มพื้นที่ให้กับนักเรียน ได้แสดงออกถึงความสามารถของนักเรียนโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยาค่ะ